มื้อนี้สิพามาซ่อมฮอนครับเพื่อนๆ ให้เสียงภาษาลาวโดย มนัส โทรทัศน์ ภาษาฮอนกับสิพาซ่อมอ้าวเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ มันมีเทคนิคอยู่ครับ พี่น้องมันมีเทคนิคอยู่เทคนิคการซ่อม เทคนิคแบบใดสมมุติว่า อันนี้เขาขันน็อตออกมาเบิดแล้วได้นะ ปึ๊บออกมาฮอนนี่บ่ได้มีรุ่นเดียวบ่ได้มียี่ห้อเดียวนะครับ อันนี้คือมันขาดขาดออกจากขั้วนะเพื่อนๆนี่ พี่น้องมันขาดจากขั้วมัน นี่ ขาดขั้วก็เลยเป็นจังซี่นี่ เทคนิค แบบใด ก็คือ ถ้าเราไปซื้อทั้งชุดนี่ แบบเนี้ย ราคามันจะสูงจักหน่อย บางทีเราหาซื้อบ่ได้ซื้อแบบในทรงนี่ มันจะมีอยู่ สามสี่แบรนด์อยู่ใส่ใส่ว้อยทรงเนี่ย สามสี่แบรนด์อันนี้แบรนด์ยี่ห้อของมันนี่แหละเนี่ยคือยี่ห้อนี่นะ พี่น้องนี่ บาทนี้ ถ้าเราไปหาซื้อแบบนี้บ่ได้เราสิเฮ็ดจั่งใดนี่ล่ะคือวิธีการ ให้เราไปหาซื้อว้อยว้อยซิวด้า พี่น้อง ว้อยซิวนี่มันเป็นในกล่องมันนะเขาก็เขียนว่าซิวนี่ล่ะ ซิวนี่ที่มาของซิวเนี่ยคือนี่มันจะเป็นกล่องเสียครับแบรนด์ใดก็ช่างนะพี่น้องเด้อแบรนด์ใดก็ช่าง มันจะเป็น ประมาณนี้แหละเนี่ย เนี่ย แบรนด์ใดก็ช่างหมายว่าแบรนด์ใดในที่นี่ไอ้ไอ้คนผลิต คนผลิตน่ะผู้ใดก็ช่างแต่ให้เป็นซิว พอได้มาแล้วแล้วเขาก็มา สวมกรึกเข้าไปเลยนี่ แบบเนี้ย ถามมันเข้าได้แบบอิสระเด้อนี่ ถามมันเข้าได้แบบอิสระเนี่ยชึก ชึก แบบนี้ เอาตัวนี้มาเนี่ยวิธีแกะตัวนี้ออกนะ พี่น้องแกะตัวนี้ออกเนี่ยตัวเก่ามันออกเนี่ยมันมีเทคนิคอยู่เด้อ อย่าว่าบ่มีเทคนิคเด้อเขาสิเซฟได้หลายถ้ากรณีเขาไปซื้อมาเบิดชุดนี่ โอ้รู้สึกว่า
ห้ามเลยห้ามเลย
แพงแพงกว่าตัวนี้ เกินเท่านึง สมมุติว่าตัวนี้ซื้อมาบาทนึงตัวนี้เกินสองบาท บาทนี้มันจะใช้ดีป่ะมันออกมาจากเบ้าเดียวกันนะครับ เพื่อนๆพี่น้องมันออกมาจากเบ้าเดียวกันสองตัวเนี่ย พอออกมาแล้วแล้วอ่าไอ้คนนี้จะเอาไปเสียเอาไปขายเป็นเป็นซิวอ่าไอ้ไอ้นี่สิมาประกอบลง โค้งร้องแบบนี้นี่ เนี่ย อ่าวิธี วิธีการ วิธีการเดี๋ยวพาเฮ็ดนะครับเด้อ บางคนถามคือบ่ซื้อแบบของมันมาใส่เลย อันนี้ช่างบางทีเลือกบ่ได้นะเพื่อนๆพี่น้อง ช่างบางคนเลือกบ่ได้อยู่ในพื้นที่ห่างไกลหาซื้อบ่ได้คืออยากได้ด่วนจากไส้มือนี่ เขาก็ต้องหาวิธีเฮ็ดให้มันจบแบบสมบูรณ์ดังดี คือของเก่ามันอ่าสวมอีกอ่าแบบนี้นะ เดี๋ยวเขากาวทาเลยนะครับเด้อ กาวทาแล้วก็ คือบ่คือบ่ทาแล้วจังสวม ทาแล้วจังสวมก็ได้แต่อย่าให้กาวแห้งแต่ถ้าเขาเฮ็ดแบบนี้มันจะ มันจะบังคับเข้ารูเลย เราก็กาวก็อยู่ตำแหน่งกาว ไอ้รูตรงนี้ก็ มันจะบังคับเข้าให้พอดีโดยอัตโนมัติของมัน เพราะว่าตัวนี้มันมีขอบบังคับนี่เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องนี่ตัวนี้มีขอบบังคับเลย นี่ มันบ่แม่นเป็นขอบแบนๆวางไว้เลื่อนได้เด้ นี่เห็นบ่ เวลาเขาวาง วางลงก็ให้ ให้ลวดนี่ สองฝั่งขาเขาติดกาวอ้อมแล้วนี่ให้ลวดสองฝั่งนี่วาง แปะลงนี่เด้ให้มันตรงกับขอบตัวนี้ เขาสิ ใส่ซะก่อนเราก็จังไปวางลงก็ได้แต่ว่าให้ใส่ทันทีอย่าเพิ่งกาวแห้งถ้ากาวแห้งแล้วมัน มันที่มันสิบ่ตรงศูนย์อ้าว จัดไป ให้เอาตัวนี้เข้าหูไว้ก่อนนะเขาก็ตัดหรือบ่เข้าก็ได้นี่บักกัน ครัวนี่เดี๋ยวเขาก็ตัดที่หลังก็ได้ พอเขาทากาวเรียบร้อย ก็วางใส่เลยครับเด้อ พอวางใส่แล้วแล้วก็อย่าเพิ่งให้กาวมันแห้งก็วางลงไปตรงนี้มันจะได้บังคับให้มันเข้าที่เข้าทางมัน นี่ มันจะเป๊ะเลยนะครับเด้อถ้าเห็นเป็นไหมถ้าเขา ถ้าเขาใส่แล้วให้มันแห้งแล้วจะไปวางนี่โอกาสเบียดเยอะแยะ นี่ประมาณนี้เด้อ เดี๋ยวนะประมาณนี้ แล้วก็ล้อกาวแห้งล้อกาวแห้ง พอแห้งแล้วถ้าบ่แห้งก็สามารถสิใส่เข้าไปได้คือกัน นี่ แล้วก็เอาออกมาแล้วก็มาใส่นี่นะครับเด้อก่อนที่ใส่ก็ตัดออกซะก่อน นี่ตัดปลายตรงนี้เด้อ พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ ตัดประมาณนี้แหละนี่เขาจะบัดกี่ลงไปพอดีเลย นี่มันจังเฮ็ดง่าย นั่นเห็นบ่ ภาษาซ่อมฮอนน่ะถ้าบ่มีเทคนิคอะเบียดครับผู้ใดก็ใส่ได้บัดกีติด บัดกีสายเป็นแต่เวลาใส่เข้าไปแล้วเบียดเออ เสียงบ่ดี มันต้องมีเทคนิคต้องครับตามขั้นตอน นี่ก็บัดกีนี่บัดกีซะก่อนค่อยวางลงเด้อ กับพี่น้องเด้อบัดกีซะก่อน อ่าบัดกีเคลือบใส่แล้วแล้ว วางลง วางลงให้มันตรงเด้อ กับพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่นี่วางลงให้มันตรงปั๊บ จังไงเขาบ่ต้องบังเคลือบอีกบัดนี้ กับบัดกีตัวบัดนี้ ขั้นตอนต่อไปกับบัดกี นี่เห็นบ่ โผล่มาแล้วนี่ อ้าวเดี๋ยว ไอ้แนะนำตัวนี้เพิ่มเพื่อนๆเป็นอีกหนึ่งเทคนิค ติดกันไว้เลย กัน ขอบตัวนี้มันเฮ็ดมาบ่ดี กันขดลวดเนี่ยกันกันกัน ไอ้ลวดตัวนี้ไอ้ลายไฟเนี่ยของว้อยนี่ เพิ่นอหย่างหนวดกุ้งติ มันแตะลงขอบเนี่ยนะพี่น้องนะนี่ติดกันไว้เลย ไม่ได้ก็ไม่เสีย มันจะไม่ได้เลือกออกมาอีก นี่ก็เคยมีอยู่เด้ พี่น้องที่มันช็อตลงข่างจังซี่ มันก็จะเฮ็ดให้เสียงบ่ดัง ดังก็ดังค่อยๆคือว่าว่าไงว่ามันช็อตลงกาวอ่ะ แล้วก็บัดกี้เข้าไปนะครับนี่บัดกี้ทั้งสองข้างนี่ อ่าบัดกี้เรียบร้อยตรวจสอบอีกทีหนึ่ง ตรวจสอบเอา หาแนวเคลียร์เบิ่งนะครับ นี่ ว่ามันติดดีแล้วเขาก็ไปสวมลงตัวบาดที่นี่ สวมลงเบิง สวมลงเบิงแล้วก็ ใส่มิเตอร์วัดเด้อ ใส่มิเตอร์วัดเบิงเดี๋ยว เลื่อนหามาร์กรู้ก่อน วัดเบิงว่ามันดังปกติบ่ตั้งคูณหนึ่งนะ พี่น้อง เดี๋ยวเขาตั้งคูณหนึ่งดิถ้าถ้าถ้าตั้งคูณสิบมันสิสิบ่ดังเนี่ยเบิ่งตั้งคูณหนึ่งนี่ พูดอ่ะเสียงโป่งๆมันต้องเสียงโป่งๆแบบนี้เนี่ยครับ นี่ถือว่าใช้ได้มาตรฐานเขาต้องวัดเทียบนี่พร้อมดินี่ ว่ามันช็อตลงกาวบ่นี่ เขาจะจับฟังนี่ก็ได้หรือจับฟังนี่ก็ได้แต่อีกขวหนึ่งมาแตะซะนี่แต่เขาขันน็อตเรียบแล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็ต้องวัดอีกที่หนึ่งว่ามันลงกาวบ่ เนี่ยเห็นบ่ เดี๋ยวเขาว่าตั้งคูณหนึ่งตั้งคูณสิบมันดังนิดหนึ่งเดียวครับไฟมันติดใจออกจากสายมิเตอร์หน่อยเนี่ยดังหน่อยๆนั่นแหละเสียวัดวัดลำโพงวัด ฮอน วัดเอาเสียงมันเนี่ย เข็มมันขึ้นพร้อมแล้วก็มันก็จะบอกว่าจากโอห์มพร้อมแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเสียงแบบนี้เอาขันน็อตบาดที่เนี่ยแล้วก็มาเช็คอีกที่หนึ่ง แล้วก็ขันน็อตต่อบัดนี้ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเพื่อนๆมี คลิปมีความรู้ จากโต๊ะซ่อม ให้เพื่อนๆพี่น้องเบิ้งซุมื้อ ซ่อมอันไหนก็เว้าให้ หมู่ช่างฟังเออ เอาจากโต๊ะซ่อม ของจริงเรื่องจริง ซ่อมจริงซ่อมอีหลีเฮ็ดให้เบิ้ง เฮ็ดให้เบิ้ง เดี๋ยวเขาขันน็อตเรียบร้อยเขาก็สิมาวัดอีกที่หนึ่ง อ้าวขั้นตอนสุดท้ายวัดตัวบาทที่เนี่ย เทคนิคเล็กๆน้อยๆเด้ออย่ามองข้ามเด้อ หมู่ช่างบ่แม่นช่างก็เฮ็ดได้นะครับที่เฮ็ดตามคลิปนี้เฮ็ดได้แล้ววัด ที่แรกเขาก็วัดว่ามันช็อตลงกาวบ่เนี่ยถ้าเขาวัดจังซี่เนี่ยมันขึ้นคือเอามิเตอร์แตะกันก็อ้าวมันช็อตแล้วเขาต้องเลือกมาเฮ็ดใหม่ อ้าว ฟังดูฟังเบิ่งนะครับนะ นี่โอเคผ่านเนี่ยต้องเสียงโป่งๆแบบนี้นะครับเด้อ